กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่ทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมารายงานทุกท่าน พอสมควรทั้งในด้านของ aew แล้วก็ WWE นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์สักหน่อยนะครับมวยปล้ำคนไทยวันเสาร์นี้ครับทุกคน เป็นการชิงแชมป์ Set Up Thailand Open Weight นะครับระหว่างเจ้าของแชมป์สิวัมจะป้องกันแชมป์กับกันแล้วก็ Paksa ในแบบสามเศร้านะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างดร.กอครับนักมวยปล้ำชาวสิงคโปร์จาก Set Up Thailand ProWrestling นะครับจะเจอกับ The Psycho Master นะครับ EK Baki หรือว่า Terry Diesel ในปัจจุบันนั่นเอง ก็สามารถรับชมได้ที่หน้าเพจ Set Up Thailand ProWrestling เวลา 2 ทุ่มนะครับผมยังไงฝากติดตามมวยปล้ำไทยกันด้วย เอาล่ะนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับข่าวแรกโทนี่คานบอกว่าการที่แฟนๆโห่โคดี้โรดเนี่ยไม่ต่างกับการโห่จอห์นซีนา โทนี่คานนะครับได้พูดถึงสถานการณ์ที่แฟนๆเนี่ยโห่ใส่โคดี้โรดในช่วงแรกครับแต่ว่าก็ยังส่งเสียงเชียร์เขาภายหลัง โทนี่คานบอกว่ามันตรงกันข้ามกับที่พวกเราหวังไว้มาสักพักแล้ว ผมรู้ว่าพวกเขาส่งเสียงเชียร์อย่างไรมันสลับกันไปมามันไม่ใช่เชียร์หรือโห่ไปทั้งหมดมันเหมือนกับที่คนดูเชียร์จอห์นซีนาเด็กกับสาวๆจะส่งเสียงเชียร์แต่ผู้ชายส่วนใหญ่เลือกที่จะส่งเสียงโห่แต่อย่างไรก็ตามแฟนๆก็ยังคงซื้อตั๋วมาดูโคดี้อยู่ดี และในช่วงเวลาที่เหมาะสมคนดูก็จะเลือกเชียร์เขาอย่างไม่ลังเลและเราสามารถเห็นได้จากการที่เขาออกมาช่วยแพ็กจากการโดนมาลาไคแบล็กและอันดาเดลุมกระทืบ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาชอบโคดี้นะและที่สำคัญเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคนดูมีอารมณ์ร่วมกับโคดี้โรดมากแค่ไหนซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ดี โคดี้โรดนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง aew ซึ่งเรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญยิ่งนะครับถึงแม้แฟนๆจะยอมรับในข้อนี้แต่การที่เจ้าตัวเนี่ยมีบทที่เวอร์เกินไปมีการเปิดตัวที่อลังการเกินไปเนี่ยก็ทำให้คนเลือกที่จะโห่ใส่โคดี้โรดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อถึงเวลาเนี่ยแฟนๆก็จะเชียร์โคดี้อย่างสุดเสียงโดยไม่ลังเล ข่าวต่อมาครับอดัมโคชอบไอเดียที่จะนำนักมวยปล้ำชั้นยอดจาก NXT มาเจอกันอีกครั้งใน aew ในการสัมภาษณ์นะครับอดัมโคได้ถูกถามถึงการเผชิญหน้ากันระหว่างเขากับมาลาไคแบล็กที่ทั้งคู่เนี่ยเคยต่อสู้กันใน NXT TakeOver Philadelphia นะครับอดัมโคบอกว่า ผมชอบการปล้ำครั้งนั้นมากและผมชอบไอเดียนี้มากจริงๆพวกเรามีแมตช์ที่ยอดเยี่ยมสุดๆใน NXT แถมมันเป็นการต่อสู้แบบไม่มีกฎกติกามันทำให้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นเร้าใจและก็สนุกกับมันมากๆซึ่งผมคิดว่าถ้าพวกเราได้สู้กันแบบนั้นอีกครั้งใน aew มันจะต้องเป็นเรื่องที่ดีมากแน่ๆ ในตอนนั้นนะครับอดัมโคกับมาลาไคแบล็กเนี่ยก็ยังอยู่ใน NXT แล้วก็อัดกันอย่างเมามันนะครับ การต่อสู้นั้นก็เป็นที่ตราตรึงใจของแฟนๆ ข่าวต่อมาครับโซอี้สตาร์กได้รับบาดเจ็บใน NXT 2.0 นะครับโซอี้สตาร์กได้ถูกลอบทำร้ายจากจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนในห้องแต่งตัว หลังจากนั้นนะครับทีมแพทย์ก็รายงานว่าโซอี้สตาร์กเนี่ยได้รับบาดเจ็บ และอาจจะต้องพักการปล้ำไปสักระยะหนึ่งทำให้อิโอชิไรครับที่เผชิญหน้ากับ Toxic Attention เนี่ยเหลือตัวคนเดียวเพียงลำพังนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเคซี่คาเทนซาโร่ครับกับเคดินคาร์เตอร์ก็ออกมาเป็นกองหนุนให้ อาการบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับเป็นอาการบาดเจ็บตามบทบาทเท่านั้น แฟนๆของโซอี้สตาร์กเนี่ยก็สบายใจได้นะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคน The Miz ตกรอบ ABC Dancing with the Star นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย The Miz กับคู่เต้นของเขานะครับวิทนีย์คาร์สันได้พ่ายแพ้ให้กับโจโจซิวานะครับแล้วก็เจนน่าจอห์นสันทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องถูกคัดออกในสัปดาห์ที่ 7 ของการแข่งขัน The Miz นะครับออกมาทวิตขอบคุณ และบอกว่าเขาสนุกมากที่ได้ขึ้นโชว์ในครั้งนี้นะครับเขาขอขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้โชว์นี้เกิดขึ้น และการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันยากมากๆ ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่า The Miz เนี่ยจะกลับสู่ Raw เมื่อไหร่ แต่คาดว่าจะอีกไม่นานนี้ ก่อนหน้าที่เขาจะเข้าแข่งขันเนี่ยเขาได้มีเรื่องราวกับคู่หูของเขาอย่างจอห์นมอริสันนะครับ และตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ถูก draft ให้อยู่ใน Raw เช่นเดิม ไม่แน่ว่าทั้งคู่อาจจะกลับมาสานต่อเรื่องราวกันในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ ข่าวต่อมาครับรูบี้โซโฮคาดหวังที่จะได้ถือเข็มขัดแชมป์ครั้งแรก ตอนนี้นะครับใน aew เนี่ยมีทัวร์นาเมนต์เพื่อหาผู้ท้าชิงสำหรับการชิงแชมป์ TBS คนแรกอยู่ ซึ่งคนที่ดูมีแววจะได้แชมป์เส้นนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรูบี้โซโฮครับ และนี่เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ที่เธอเข้ามาใน NXT จนกระทั่งขึ้นเป็นนักมวยปล้ำหลักเนี่ย เธอเนี่ยไม่เคยมีโอกาสในการถือแชมป์ในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยวเลย นี่อาจจะเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดของเธอก็ได้นะครับรูบี้โซโฮบอกว่ามันมีความหมายกับฉันมากจริงๆ ตลอด 11 ปีในสายอาชีพของฉันเนี่ยฉันไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อน มันไม่เคยเกิดขึ้นใน WWE ฉันไม่เคยถือแชมป์สากลออกทีวีมาก่อน ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันได้มันจริงๆเนี่ยมันจะต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆ มันจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ และเป็นคนแรกที่ได้รับเกียรตินี้ มันเป็นเกียรติสำหรับฉันมาก มันมีความหมายสำหรับฉันจริงๆ ถ้าฉันสามารถกลายเป็นแชมป์คนแรกของ TBS Champion ได้ ข่าวต่อมานะครับ คาริสโตครับเปิดตัวใน aew อดีตนักมวยปล้ำของ WWE คาริสโตนะครับเปิดตัวใน aew สัปดาห์นี้ โดยเขาใช้ชื่อว่าซามูไรเดลโซนะครับ โดยเข้าไปเปิดตัวโดยการชิงแชมป์ Triple A จาก FTR แต่ทว่าก็ได้พ่ายแพ้ไปนะครับ ถึงแม้จะเปิดตัวใน aew เนี่ย แต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ได้รับการเซ็นสัญญาจาก aew เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนี่อาจจะเป็นการปูทางเพื่อเข้าสู่ค่ายอื่นๆก็เป็นไปได้นะครับ คาริสโตเนี่ยถูกปล่อยตัวจาก WWE นับตั้งแต่เดือนเมษายน ข่าวต่อมาครับทุกคน The Young Bucks พูดถึงนักมวยปล้ำที่จะเป็นอนาคตของ AEW The Young Bucks นะครับบอกว่า Hangman Adam Page เนี่ยคืออนาคตของ AEW พวกเขาบอกว่าพวกเขาสามารถรับรู้ได้ว่า Adam Page พิเศษกว่าคนอื่นๆ นับตั้งแต่ Adam Page ไปคุยกับทางค่ายของ New Japan ProWrestling เพื่อขอเข้ากลุ่ม Bullet Club The Young Bucks บอกว่า มันสนุกมากที่ได้ร่วมผจญภัยกับ Hangman เขาเป็นแค่เด็กขี้อายที่เอาหมวกมาปิดหน้าตอนที่เจอกับพวกเราครั้งแรก แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ไปเสียแล้ว ไม่แน่เขาอาจจะเป็นนักมวยปล้ำที่ดีกว่านักมวยปล้ำทุกคนในค่ายด้วยซ้ำ ไม่มีข้อโต้แย้งเลยว่าแฮงแมนคืออนาคตของ AEW เรื่องราวในชีวิตของเขาเนี่ยมันเข้ากับแฟนๆได้ง่ายมาก และคาแรคเตอร์ของเขาในตอนนี้เนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เพราะฉะนั้นอดัมเพจกับ kenny omega คือความยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการมวยปล้ำ ข่าวต่อมาครับทุกคน จอห์นม็อกซ์ลีย์กำลังเข้ารับการบำบัดอาการติดเหล้า โทนี่คานนะครับทวิตผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่า จอห์นม็อกซ์ลีย์อนุญาตให้ผมพูดถึงเรื่องนี้ให้พวกคุณฟังได้ เขากำลังเข้ารับการบำบัดอาการติดแอลกอฮอล์ จอห์นคือครอบครัวของ AEW เราจะยืนเคียงข้างเขาในขณะที่เขารับการบำบัด จอห์นม็อกซ์ลีย์นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะหายจากหน้าจอไปสักพักหนึ่งจนกว่าอาการจะดีขึ้น แล้วก็จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยตอนแรกอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับผู้ที่จะขึ้นไปชิงแชมป์กับ kenny omega แต่ทว่าครับด้วยการเข้าไปรับการบำบัดเนี่ยก็ทำให้ตำแหน่งเนี่ยว่างลง มิโลก็เลยเข้ามาแทนนะครับและมิโลก็สามารถเอาชนะออเรนจ์คาซิดี้เพื่อที่จะไปเจอกับไบรอันเดนเนสันนะครับใน Full Gear ข่าวต่อมาครับทุกคนไคโอไลลี่กำลังจะหมดสัญญาในสิ้นปีนี้ มีรายงานว่าไคโอไลลี่นะครับอดีตสมาชิก The Undisputed Era เนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับ WWE ในช่วงปลายปีนี้ครับหรืออีกประมาณ 1 เดือนนั่นเอง ซึ่งถ้าไม่มีการเจรจาใดๆนะครับตัวของไคโอไลลี่เนี่ยก็จะออกจากสมาคม และสามารถขึ้นปล้ำค่ายอื่นได้ทันทีโดยไม่ต้องมีการกักตัวใดๆ เหมือนกับอดัมโคลนะครับบทบาทของไคโอไลลี่ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนัก เพราะถึงแม้แมตช์สุดท้ายที่สู้กับอดัมโคลเนี่ยเจ้าตัวจะได้รับชัยชนะ แต่ก็ไม่ได้รับการต่อยอดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ แถมในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็แพ้ในแมตช์แท็กทีมอีก น่าสนใจว่าไคโอไลลี่เนี่ยอาจจะเดินทางสู่ AEW ตามเพื่อนๆ อย่างอดัมโคลแล้วก็บ๊อบบี้ฟิชนะครับ เพราะว่าบ๊อบบี้ฟิชกับไคโอไลลี่เนี่ยเคยจับคู่กันในช่วงเปิดตัวนะครับ โดยใช้ชื่อทีมว่าลีดากอนตั้งแต่ปี 2012 จนกระทั่งก้าวเข้าสู่ WWE ในปี 2021 ข่าวสุดท้ายครับทุกคน WWE แจกซองขาวนักมวยปล้ำในวันนี้นะครับ WWE เนี่ยประกาศปลดนักมวยปล้ำนะครับกว่า 10 ชีวิตออกจากสมาคมนะฮะซึ่งก็จะมีคีธลีครับคิเลียนคอร์สไนอาแจ็ค เมยิม เอมเบอร์มูน เกกเมเดลิก ลินช์โดราโด บีแฟบ อีวามารี แฮร์รี่สมิธ โอนี่โลแคน สกาเลต แฟรงกี้โมเนต เทรแบ็กสเตอร์ เจสซี่คาเมีย เจดลามา ไซด้าลาเมีย แล้วก็ คาทิน่าโคเทส เหล่านี้ก็คือนักมวยปล้ำที่ถูกแจกซองขาวเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็ติดสัญญาแค่ 30 วันเท่านั้น ก็คือ 1 เดือนก็จะสามารถขึ้นปล้ำในค่ายใหม่ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนิวยอร์กโพสต์ครับได้รายงานว่าเหตุผลที่ Nia Jax และนักมวยปล้ำบางคนถูกปล่อยตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ยอมรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับ ก็เลยทำให้ WWE เนี่ยจะต้องปล่อยตัวพวกเขาออกจากสมาคมนั่นเอง เอาล่ะนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีข่าวมารายงานทุกท่านประมาณนี้ขาดตกบกพร่องยังไงนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ใครมีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ